โสด
อ่า
ฮะ
อ่ะ
<laughs> เอาเลย
เอาเลย
ทำไมอยู่ดีๆ
น้ำตาลยืนยันว่าเรา
ทำไมอยู่ดี
ถึงกลับมา
โสด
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 ใช่
เออ
จะให้บอกเหตุผลไหม
ก็โสดนานแล้วนะ
ไม่เขา
ไม่เขาบอกว่าเรามีตัวเลือก
บอกว่าหนุ่ม
ตอนแรกมันมีคนคุยไ
เยอะ
อ
ง
อ๋อ
๋อก็มี มันก็มี ก็บอกแล้วไงว่ามันเหมือนแบบ feel ร้านสะดวกซื้อ มีเข้ามีออกตลอดเวลา
อืม
ลา
ตื้อดึงนี่ไง
เออ
เออ
อ่ะแล้วหนุ่มคนล่าสุดที่แม่บีมาติกาชูดให้
ที่ไป
ทำไมเราถึงแบบ
เออ
ดินเนอร์กันยังไงครับไม่ได้คุยแล้วเหรอ
ว่า หยุดความสัมพันธ์
ก็ไม่ได้คุยต่อเพราะว่าเหมือนกับว่าจริง ๆ แล้วอะไม่เคยคุยกันมาก่อน แล้วก็ไปเจอกันที่ร้านอาหารอันนั้นน่ะที่เป็นข่าวคือครั้งแรก
อืม
แล้วพอครั้งแรกที่เจอกันเสร็จปุ๊บอะเราก็เล่าให้ฟังว่าเออมีการขอไลน์จริงก็คือตามนั้น แต่ว่าพอมันเป็นข่าวปุ๊บว่ามันกลายเป็นว่าคนรอบข้างกดดันให้ต้องเป็นแฟนกันทั้งที่แบบไม่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเกรงใจพี่เขาพอสมควรแล้วเขาก็พี่เขาก็เกรงใจเราพอสมควรก็เลย
เออ
เหมือนต่างคนก็ต่างไม่เป็นน่ะนึกออกไหมนี่ก็ไม่รู้ว่าเรานี่จะต้องแบบ มันเหมือนมันกดดันไปหมดว่าต้องเป็นแฟนเท่านั้นนะอย่างเงี้ยก็เลยคุยกันว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะด้วยความที่เราก็ไม่รู้จักพี่เขาเลยแล้วพี่เขาก็ไม่รู้จักเราเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เอาเป็นแบบนี้ก่อนได้ไหมลองทำความรู้จักกันไปก่อนในฐานะพี่น้อง
เออ
อะไรแบบนี้ค่ะ
วันนี้แจ็คกี้จริงจังเนอะกับเรื่องความรักเวลาจะตอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ฉันเป็นคนจริงจังแล้วความรักตลอดเวลา
ก็เห็นตอนแรกเหมือนจะมีแบบไปนัดกันไปกินข้าวอีกอะไรอย่างงี้คือมันไม่มีแล้ว
<laughs> ออกเดทอะไรอย่างเงี้ยไปได้ออกเลยปะ
ก็ จริงๆมีแต่อาจจะไม่ได้ถ่ายลง
อ๋อ่
ใช
อ้าวไม่มีภาพประกอบเลย
เออ อยากให้มันแบบ
ระบุได้ไหมไปออกเดทกี่ครั้ง
มีแบบ ครั้งเดียว
อ๋อครั้งเดียวคือไปกินข้าวอ๋อไปกินข้าวแล้วก็อีกครั้งหนึ่งอ๋อ
ใช่ครั้งเดียว ใช่
แสดงว่าอันนี้น้ำตาลไม่รู้เหรอที่คุณไปเดทอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ รู้เพราะว่ามีแก๊งเพื่อนไปด้วย
อ๋อ
อันน้ำตาลไม่เล่าให้ฟังเลย
แกเพื่อนไปโดนเรียกว่าเดทเหรอเออ
<laughs> แล้วมันจะเดทเหรอ
อ๋อไม่ใช่สองคนนะไม่ได้ไปสองคน
เออ
ก็ไปกับแก๊งเพื่อนเหมือนเดิม
ใช่ ไปกับแก๊งเพื่อนเหมือนเดิม
ก็ไปร้านเขาเหมือนเดิม
อาการที่ไปแก๊งเพื่อนเงี้ยแล้วเพื่อนสแกนแล้วเป็นยังไงบ้างทุกคนส่งความคิดเห็นมายังไงบ้าง
เพื่อนก็ บอกตรงๆว่าประหลับประเหลือก
ก็รับไปเลย
ปลาเลือก
ใช่
ยังไงวะ
งั้นแสดง
แปลว่าอะไรภาษา
ขยาย
เพื่อนมี
ว่าการ
เหนือ
คำหน่อย
ที่เพื่อนกดดันให้เป็นแฟนกันเนี่ยทำให้เราแบบไปไม่ถูก
ความแบบประหลับ คนรอบข้างแบบกดดันให้เป็นแฟนกันแต่ไอ้เพื่อนเราอ่ะคือเขาไม่ได้รู้จักพี่เขาด้วยไงก็จะมีความแบบว่า ไหนฉันขอไปดูหน่อยสิ
เออ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยพอไปดูปุ๊บมันก็จะมีความประหลักประเหลือกเล็กน้อยตรงที่ว่าเอ๊ะหรือเราควรปล่อยให้เขาอยู่กันสองคนเอ๊ะหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมไอ้ตัวเราเองก็ประหลักประเหลือกนิดหน่อยตรงที่ว่าแบบเราจะทำยังไงให้ทุกคนจอยไปด้วยกันดีอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
กังวลทั้งสองฝ่ายเรากังวลทั้ง
กังวลทั้งสองฝ่ายเหมือนคนไม่ได้มีแบบแฟนมานานมากแล้วทำอะไรไม่ถูกอะพี่
อ่ะ
อ่ะแล้วสรุปนะวันนี้
และสรุปตอนนี้คือคุย
สรุป
ความสัมพันธ์คือ
ต่อหรือว่ายังไง
ไม่คุยแล้ว
ไม่ได้คุยแล้วใช่
ทำไมถึงไม่คุยจาก
รู้สึกกลัวว่าเราจะทำให้พี่เขาเสียเวลาหรือเปล่าเราพร้อมจะมีความรักจริงๆหรือยัง
คนดีเกิน
ยังไงเราพร้อมจะมีความรักแต่ทำไมเรากลัวถึงกลัวพี่ก็เสียเวลา
ก็เลยคุย ก็มันมีข่าวมาเรื่อยๆไงนึกออกไหมแล้วแบบพอเรามีข่าวมาเรื่อยๆเราก็แอบคือตอนนั้นน่ะเราก็เริ่มแบบไม่ได้คุยกันทุกวันแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าพอเขามาให้ข่าวแบบเนี้ยพี่เขาจะคิดไปไกลไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคุยกับพี่เขาไปตรงๆเลยว่าแบบเราทำความรู้จักเป็นพี่เป็นน้องกันก่อนได้ไหมคะเพราะว่า หนูก็ไม่เคยคุยกับคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนแบบไม่รู้จักเลยส่วนใหญ่จะต้องรู้จักกันมาสักพักก่อน
อ๋อเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ใช่แล้วก็ค่อยพัฒนาความสัมพันธ์อะไรอย่าง
อ่า
หรือเพราะครั้งนั้นเราพาเพื่อนไปแล้วไม่ผ่านด่านเพื่อนหรือเปล่า
เงี้ย
เออ
ไม่หรอกพี่เขาก็น่ารัก ใช
หรือว่า
่
เราจับทางได้ว่าพี่เขาก็ยังไม่แน่นอนเหมือนกันหรือยังไง
ไม่แน่ใจแต่ว่าสำหรับตัวแจ็คกี้อะพี่เขาดีมาก
อืม
ใช่แต่อาจจะเป็นที่ตัวแจ็คกี้เองที่แบบ มันไปบัดจ้างอะแม่นึกออกไหมมันไปไม่
ก็คือมันยังไม่ match กัน
มันไปเหมือนรับงาน
ถูกอะ
มันยังไม่ match กัน
เหรอ
หนูเองอะไปไม่ถูก
เออ
แล้วพอมันเกิดการนี้ได้แจ้งพ่อแม่ไปไหมว่ายังไงคะ
แจ้
พ่อแม่ว่ายังไงบ้าง
งพ่อแม่ไปบอกว่าแม่ทำไงดีคุยไม่เป็น
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เลยบอกว่าแจ็คไม่มีใครรู้จักกันมาตั้งแต่เกิด
เออ แล้วแม่ก็คือ
คิดถึงนะคิดถึงหน้าออกคิดถึงหน้าออก
ตอนกลับมา
แจ็คมันไม่มีใครรู้จักกันมาตั้งแต่เกิดแต่ว่านี่ก็แบบ คือเราถึงขั้นว่าเราต้องถามคนอื่นเลยว่าเราต้องตอบยังไงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อ้าวทำไมมันไม่เป็นตัวของตัวเองเลยนะ
ทุกอย่างมันดูเร่งไปหมด ไม่เป็นตัวของตัวเองเลยอ่ะ
ปกติเราฟันดัดเอง
มันผิดที่ฉันเองน่ะ
อ๋อก็แสดงว่าจริงอย่างที่น้ำตาลบอกว่าเธอเป็นคนเลือกเยอะ
โอ้
ใช่
เป็นคนที่แบบว่า
สุดท้ายเลือกเยอะจริงไหมเรื่องความรัก
น้ำตาลบอกว่าที่จริงอะเธอจะมีแฟนตั้งนานแล้วแต่ว่าเธอเป็นคนที่แบบต้องคัดกรองนู่นนี่นั่นสารพัดสิ่งจริงไหม
ก็ไม่คิดบ้างหรอว่าฉันอาจจะมีชีวิตรักที่มันแบบไม่ค่อยดีมาก่อนหน้านี้ฉันก็เลยแบบไปไม่ค่อยถ
เออ
ไม่คิดเพราะไม่เคยเล่าให้ฟัง
ูก
<laughs> อ่ะเธอลองเล่าสิ
โทษทีโทษที
เธอต้องเล่าฉันจะได้คิดตาม
หรือมันมีประสบการณ์รักมันไม่ดีมาก่อนเหรอแจ็คกี้
อาจจะไง
มีปม ยังไงบ้างในความรัก
อาจจะด้วยความที่แบบอาจถ้าแบบ ที่ผ่านมาคนล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยก็ที่เล่าให้ฟังว่ายืมเงินไง
อ๋อ
อ๋อ
แต่ทุกคนมันไม่เหมือนกันนะ
ก็เลยกลัว
มันก็ไม่ได้เหมือนกันแต่ว่ามันก็แบบมันมีความกลัวไม่รู้ว่าแม่
เออ
เราระแวงไปเองหรือเปล่า
มันลาบเหรอ
อะไรนะ
เราระแวงไปเองหรือเปล่า
ใช่ ฉันระแวงไปเองแหละ
เรากลัวเรื่องความรักอย่างนี้เอาเรื่องเมื่อไหร่เราจะมีแฟนแล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะ
อะไรที่มันจะให้ปลด
ก็
skill ตรงนี้ออก
เออ
พยายามอยู่พยายามคือทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าไม่คุยกับพี่เขาเลยนะ
อืม
คุยแต่แค่ว่ารู้สึกว่า เราจะไม่กดดันตัวเองว่าต้องเป็นแฟนต้องเป็นแฟน
อันนี้คือกดดันตัวเองอยู่
<laughs> ฉันกดดันตัวเองอยู่ใช่ไหมเอาเป็นว่าแบบพี่เขาเห็นเราใน
เออ
story อยากจะทักอยากจะแซว
ก็ได้เลย
ก็แซวมาได้เลยเชิญค่ะหรือ
อ่า
เออได้
ว่าแบบ
แล้วตอนนี้คุยกับใครอยู่หมายถึงว่ามีคุยกับใครบ้างมีคุยกับ
ไม่มี
อ่ะปออนบปออนบปออนบ
พี่เขาแบบคุยกันเป็นเพื่อนอ่ะปอนนบยังไง
ปอนบเหรอมาอีกแล้ว
ได้
อุ้ยกลับ
เหรอ
คุยไหม
มาที่เดิมอีกแล้วว่า
เฮ้ยทำไมวนชีวิตมันวงกลมวะเนี่ยงง
วนกลับมาเหรอ
เออนั่นน่ะสิ
มากเลยอ่ะ
เป็นวงกลมจริงเหรอ
ใช่ปอนก็ยังเป็นเพื่อนกัน
ยังไงก็เพื่อน
เออ
ยังไงก็เพื่อน
อ่า
ไม่ลื่นล้มไม่ถลาย
การันตีแล้ว
ไม่หนีผัก
ไม่
ไม่
ไม่ให้โอกาสเลยเดี๋ยวพูด
อ่า
แต่ดูเหมือนน้ำตาลเหมือนเขาก็จะเชียร์เธอกับปอนะเพราะเขาบอกว่าเธอกับ
คือเราสองคนอยู่เวลาแจ็คกี้อยู่กับปอแล้วมันสนุกไงเพื่อน
เออ
อ่า
ก็จะจอ
เออ
เคมีมันได้
ยไง
แสดงว่าน้ำตาลก็เชียร์กับเชียร์ปอใช่ไหม
น้ำตาลเชียร์ทุกคนขอให้เราเปิดใจ
เออ น้ำตาลก็เลยพูดมาว่าทุกทริปจะต้องมีเราเป็นคนที่อยู่ตรงกลางตลอดแต่
เออ
ใช
เขาไปกับพี่ไผ่เราก็ต้องยืนอยู่ตรงกลาง
่ อ้าวก็จะไปแล้วก็จะไปด้วยไม่ได้เหรอ
เขาอาจจะเป็นสวีทกันหรือเปล่าไง
ไอทริปสวีทเราก็ปล่อยให้ไปสวีทอยู
แต่
่
แค่จังหวะถ่ายรูปใช่ไหม
เออ
ไม่แต่ก็แต่ทำไมไปมี10ทริปจะไปด้วยกัน2คนทั้ง10ทริปเลยเหรอมันไปกับเราสัก
แต่เธอ
อันนี้ให้เธอ
1ท
ไปเธอ
ได้ถาม
ริปไม่ได้
ก็บ่น
เขาใช่ไหม
เหรอ
นะไปคลองลานเธอก็บ่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบไม่ชวนเธอหรือเปล่า
ฮะ ก็มันก็แอบลำบากนิดนึงอะนะพี่ไผ่ก็บอกตรงๆเวลาพี่ไผ่ไปเที่ยวอะ
<laughs> เออ
อ่ะถามครึ่งปีหลังสเปคเราเป็นยังไงสำหรับที่หนุ่มๆจะเข้ามาทำความรู้จักกับเราอ่ะ
ใครก็ได้
นั่นเป็นพี่เกตอยู่เหมือนเดิมไหมแบบว่า
เอา
ต้องผิวคล้ำดำแดดอะไรอย่างงี้
feel แบบพี่เกตเหมือนเดิมไหม
ใช่อาจจะได้คะแนนนำไงผิวคล้ำน้ำแดดอ่ะ
ก็ยังเป็นผิวคล้ำดำแดดเหมือนเดิม่
ใช ถูกต้อง
เราไปบอก
แต่ถ้าเกิดมีเข้ามาเราคุยเป็นไหมถ้ามีเข้ามาอีกเราคุยได้ไหมมั่นใจว่าเราคุยเป็นไหม
เปิดเลยไหมเปิดทางเลยไหม
ไม่รู้ว่าแต่ว่าจะพยายามแจ็คกี้จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
อ่ะ เออ
กลัวมันจะได้ แบบสิ่งตรงข้ามไหมคุณเพราะว่าบางทีชอบแบบนี้อาจจะได้อีกแบบนึงอย่างนี้ไง
อาจจะได้แบบข่าวตีอะไรอย่างเงี้ย
ใช
เออ่
ก็ไม่ติดนะถ้าเกิด
ได้หมด
ว่าจิตมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนนี้โอเคอะไรอย่างเงี้
อ
เออ
ย่
าขอให้ตรงกันความคิดตรงกันเออ
ขอให้ตรงกันเพราะว่าแฟนคนแรกก็ขาวตี๋
เออ
แจ็คกี้เราพอไปบอกแม่บีอย่างเงี้ยแล้วแม่บีพูดกลับมาอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าจะหาให้อีกไหมหรือว่า
หรือว่ามี
เขาก็
พักแล้ว
request อันอื่นมาให้อีก
มีแม่เขาก็มีแบบว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
เออ
เออจะหมดเลย
เอาแบบนี้นะเอาแบบนี้นะเดี๋ยวฉันจะค่อยให้เธอทำความรู้จักกันก่อน
ก็เลิศอยู่นะเขาก็ยังไม่หยุดหาให้เธอ
แบบ คนนี้เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคนนี้เป็นเพื่อนกันไปก่อนเราก็จะโอเคแบบเฮ้ยสบายใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อ่า เอออย่างน้อย
แจ็คกี้รู้สึกไงว่าหลายคนเชียร์อยากให้เรามีแฟน ทุกคนรู้สึกว่าอยากให้เราสมหวัง
ฉันก็อยากมี คือใจอ่ะมันอยากมีนะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าตอนนี้มันแอบยังทะเลาะกับตัวเองอยู่ว่าความอยากมีก็อยากแต่ก็
<laughs>
ไม่อยาก
ก็มี
มีไปก่อน
อ่า
นึกออกไหม
มันขึ้นอยู่กับอารมณ์เธอแล้วล่ะฉันว่า
มันอยู่ที่ว่าแบบ
หรือว่ามันต้องอยู่ที่คนด้วยมันอาจจะต้องเจอคนที่เรารู้สึกว่าเราอยากคุย
แป๊บนึงอันนี้เขาผู้หญิง
ใช่ เห็นไหมเขาเข้าใจฉัน
รีบมารีบมา อะไรนะ
อยากมีแฟนแต่ไม่ใช่ว่ามีไปก่อน
เข้าใจเออเข้าใจ
เออเออใช่ใช่เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรก็ได้เออ
ถูกไหม
เออ
เราก็ต้องเลือกคนที่แบบ
เออ
คนเนี้ยถ้าเราคุยด้วยแล้วอะ จะพูดถึงอีกกี่ปีต่อให้เลิกกันไปจะพูดถึงอีกกี่ปีมันก็คือความภูมิใจ
อ่า
อ่ะนั้น
โอ้โหจบสวย
ประกาศเลยไหม
ว่า
ว่าพร้อมที่จะพร้อมคุยกับทุกคนถ้าเกิดคนมาสมัคร
โสด
ผิวคล้ำดำแดดใช่ปะ
ค่ะเดี๋ยวแจ็คกี้จะพยายามเปิดใจคุยกับทุกคนมากขึ้นนะคะ
อ่ะ ยังอยากมีแฟนอยู่เนาะ
อยากมีแฟนค่ะอยากมีแฟน
<laughs>
ค่ะ
ให้ได้ปีให้ได้ในปีนี้ไหมเธอมันครึ่งปีแล้วนะ
อ่า
จะพยายามให้ได้ในปีนี้ค่ะ
เออ
อ่า อ่ะโอเคค่ะขอบคุณครับแจ็คกี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ถามว่าแจ็คกี้เลิกกับใคร